ช่วงนี้นะคะกำลังมีการระบาดของโรคโรคหนึ่งนะคะ ทางภาคใต้ของประเทศไทยเรานะคะ ก็คือโรคไอกรนค่ะ มีครอบครัวหลายครอบครัวเลยนะคะ ที่กำลังเจ็บป่วยนะคะ แล้วก็มีเด็กเสียชีวิตแล้วด้วยนะคะ วันนี้เลยมาเตือนกันนะคะ โรคไอกรนค่ะ เกิดจากเชื้อแบคทีเรียตัวหนึ่งนะคะ ที่เรารู้จักกันมานานแล้ว สมัยโบราณเนี่ยเขาจะเรียกโรคนี้ว่าโรคไอร้อยวันค่ะ เพราะว่าอาการของเขาคือมันไอเยอะจริงๆ ไอร้อยวันจริงๆเลยนะคะแต่ในกลุ่มที่คนที่เป็นเนี่ยนะส่วนหนึ่งเลยเกินครึ่งหนึ่งเขาไม่ได้รับวัคซีนนะคะ ดังนั้นใครที่ฟังหมออยู่นะคะ แล้วมีเด็กเล็กในบ้านนะคะ ต้องพามาฉีดวัคซีนเลยนะคะ วัคซีนเหล่านี้มันเป็นวัคซีนพื้นฐานจะมาในรูปของวัคซีนรวมค่ะ ก็คือจะฉีดที่อายุ 2 เดือน 4 เดือน 6 เดือนนะคะ แล้วก็ 1 ปีครึ่ง แล้วก็ฉีดอีกทีนึงคือ 4 ขวบนะคะ ส่วนในครอบครัวไหนที่มีคนโตนะคะ ผู้สูงอายุที่บ้านที่ยังไม่เคยได้รับการกระตุ้นวัคซีนนี้นะคะ ต้องกระตุ้นอย่างน้อย 1 ครั้งนะคะ ปกติเราทำกันทุก 10 ปีนะคะ คือรวมมาอยู่ในแท่งนี้นะคะ ก็คือเป็น 3 โรคค่ะ มีคอตีบ บาดทะยักแล้วก็ไอกรนค่ะ ส่วนมากนะคะในผู้หญิงที่ตั้งครรภ์นะคะ เราจะได้รับการฉีดวัคซีนตัวนี้อยู่แล้วนะคะ ก็คือเป็นตัว 3 โรคเลยนะคะ เมื่ออายุครรภ์ประมาณ 20 กว่าสัปดาห์ถึง 30 ต้นๆสัปดาห์นะคะ เพื่อเราจะหวังว่าภูมิเนี้ยมันจะส่งต่อไปถึงลูกนะคะ เพราะว่าโรคนี้ถ้าเป็นในเด็กเบบีนะคะอาการหนักมากเลยนะคะ แล้วก็น่าสงสารมาก เด็กจะไอจนหอบเลย บางคนไอจนชักเลยนะคะนะถึงขั้นเสียชีวิตได้ก็มีนะคะ การติดต่อทางน้ำลายไอจามเหมือนหวัดทั่วไป ส่วนการรักษาก็คือเป็นการให้ยาฆ่าเชื้อค่ะ ซึ่งการรักษาเนี้ยควรจะให้ในช่วงสัปดาห์แรกของการเป็นนะคะ จะสามารถฆ่าเชื้อได้ดี แต่ถ้าเป็นทีหลังไปแล้วแล้วรักษาช้าเนี่ย มันจะไม่สามารถหยุดยั้งกระบวนการไอได้ละ ก็อาจจะต้องไอต่อไปถึง 3 เดือนจริงๆค่ะ